เราก็ได้น้ำราดปลานึ่งมะนาวของเรากันแล้วนะคะแซ่บมากเลยค่ะเพื่อน ราดแบบนี้ไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูปลาแซ่บๆง่ายๆอร่อยๆกันนะคะ ปลากะพงนึ่งมะนาวกันค่ะ แต่จะมีเทคนิคการนึ่งปลาอย่างไรไม่ให้คาวนะคะ มาแนะนำกันค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ คือปลากะพงต้องสดนะคะ ของการได้มาค่อนข้างสดทีเดียวเลยอะค่ะ คือถ้าปลาสดอะแน่นอนเลยค่ะความอร่อยอ่ะมีชัยมากไปกว่าครึ่งแล้วนะนี่นะคะ ปลากะพงที่การใช้นะคะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดนะคะ แล้วก็นี่นะคะการจะใช้กระเทียมสับค่ะ กระเทียมจีนนะคะ การใช้ประมาณสองหัวครึ่งถึงสามหัวนะคะ พริกแล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แซ่บมากแซ่บน้อยจัดเลยค่ะ หั่นเหมือนกันนะคะ หั่นแล้วก็สับค่ะ กระเทียมก็สับค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวเนาะ น้ำปลา ตัวนั้น แล้วก็นี่เลยค่ะ ตัวที่ว่าทำไม่ให้ปลาคาวนะคะ การก็จะใส่พวกสมุนไพรลงไปด้วยนะคะ ก็จะมีขิงกับมีตะไคร้นะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยใบขึ้นช่ายค่ะ มาเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาจัดการตัวปลากันก่อนเลยค่ะ ให้เพื่อนนำปลามานะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนบ้างปลาสักเล็กน้อยนะคะ ปลาของการล้างทำความสะอาด ให้เพื่อนใช้กระดาษซับนะคะ ซับที่เนื้อปลาให้แห้งเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อน บั้งนะคะ บั้งปลา บั้งสักเล็กน้อยเนาะ ให้นะไอตัวน้ำราดเราอะน้ำตัวมะนาวนะคะ มันซึมเข้าไปในเนื้อปลา ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนเตรียมลังถึงนะคะ ให้พอดีกับตัวปลาเนาะ นี่เลยค่ะ แล้วให้เพื่อนใช้ตัวขิงอะค่ะ วางด้านล่างเลยนะคะ การจะใช้ขิงแบ่งเป็นสองส่วนนะคะเพื่อน ขิงการจะ หั่นฝานบางๆแบบนี้นะคะ รองก้นจานนะคะ แบ่งรองก้นจานแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของขึ้นช่ายนะคะ ต้นขึ้นช่ายค่ะ ให้เพื่อนโปรยไว้แบบนี้เลยนะคะ เราจะเอากลิ่นเขาอะค่ะ เพิ่มความหอมให้กับปลาเนาะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนเอาปลาวางลงเลยค่ะ ที่จานนะคะ วางทับไปแบบนี้เลย โอ้โห ปลาจะตัวใหญ่กว่าจาน <laughs> นี่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนใช้ ขึ้นช่ายนะคะ โปรยลงไป บนตัวจากปลาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวการจะเอาปลาไปนึ่งค่ะ ในน้ำร้อนนะคะ นี่นะคะ ในส่วนของน้ำต้มนะคะ ที่การจะนึ่งปลานะคะ การต้มน้ำไว้เดือดพล่านประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วการจะใส่ขิงที่เหลือนะคะ เป็นตัวขิงเลยค่ะเนี่ยนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะ เป็นตะไคร้ทุบค่ะ หลังจากนั้นให้เพื่อนใส่เกลือลงไปนะคะ สักประมาณหนึ่งช้อนชา เนี่ยค่ะ ในน้ำเดือดนะคะ เทคนิคการนึ่งปลาไม่ให้เหม็นคาวนะคะ คือนึ่งในน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำเดือดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาของเราอะค่ะ มานึ่งเลยค่ะ การจะนึ่งไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ น้ำเดือดจัดเลยค่ะ สิบห้า นาทีจ้า เนี่ยค่ะ ทำวิธีแบบนี้ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าปลาของเราอะค่ะ จะไม่มีความคาวเลยนะคะ นึ่งออกมาแล้ว อร่อยแน่นอนค่ะ ที่เรารอปลาสุกนะคะ เราก็มาทำน้ำราดกันเลยค่ะ โดยการนะคะ จะใส่นี่เลยค่ะ น้ำปลานะคะ การจะใส่น้ำปลาไปประมาณห้าช้อนโต๊ะเนาะ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้ำมะนาวคั้นสดออกมาจากลูกเลยนะคะ นี่เลยเม็ดยังลอยฟ่องๆอยู่เลยนะคะ ใส่เท่ากันค่ะ ห้าช้อน สอง สาม สี่ ห้านะคะ เอาเม็ดออกด้วย <laughs> กินเม็ดไปด้วย ให้เพื่อนใส่ผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อยพอค่ะ ปลานึ่งมะนาวนะคะ รสชาติมันจะต้องออกเปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเลย การจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ตัดรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องให้ออกหวานนะคะเพื่อน ชิมรสดูนะคะ มันต้องมีความเปรี้ยวแซ่บเนาะ กันเติมมะนาวอีกหน่อย หลังจากนั้นให้เพื่อนใส่พริกนะคะ ทยอยใส่เนาะ กระเทียมสับค่ะ กระเทียมกับพริกนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยจัดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ เราก็ได้น้ำราดปลานึ่งมะนาวของเรากันแล้วนะคะ แซ่บมากเลยค่ะเพื่อน แซ่บซิสโดนใจมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปราดปลากันนะคะ ตอนปลาสุกค่ะ นี่นะคะ การก็นึ่งน้ำเดือดจัดๆไฟแรงๆมา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ปลาของการก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของน้ำราดกันนะคะ ตัวน้ำมะนาวกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ให้เพื่อนตักราดลงไปเลยค่ะ ราดแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนอบต่อนะคะนึ่งต่อสักประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เสร็จแล้วนะคะ ปลากะพงนึ่งมะนาวค่ะ แบบนี้กันเลยนะคะ มากันเต็มเต็มตัวแบบนี้เลยค่ะ จัดจ้านแน่นอนค่ะ รับรองไม่มีความคาวมากวนใจแน่นอนเลยค่ะนะคะ ลองทำกันดูนะคะ นึ่งไฟแรงๆ น้ำเดือดจัดๆนะคะ แล้วก็ใส่พวกเครื่องสมุนไพรดับกลิ่นได้ดีทีเดียวเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ฝากเพื่อนกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆมาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ